Matichon Podcast.
Matichon Podcast ศึกษาธิการขึ้นแท่นเกรด A โดยสมหมาย ปาริจฉัตต์ ทั้งที่สภาผู้แทนราษฎรเพิ่งลงมติให้ความเห็นชอบร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2569 ด้วยคะแนนเสียงเห็นชอบท่วมท้น 322 เสียง ต่อ 158 เสียง สะท้อนถึงความต้องการกอดคอต่อรองอยู่ร่วมรัฐบาลกันต่อไปอย่างชัดเจน ผ่านไปเพียงไม่กี่วัน ปรากฏข่าวปล่อยข่าว การปรับคณะรัฐมนตรีออกมาอย่างน่าเคลือบแคลงเป็นอันมาก โดยการอ้างแหล่งข่าวจากพรรคภูมิใจไทย เพื่อให้ผู้เสพเข้าใจว่า เป็นความเรียกร้องต้องการของพรรคภูมิใจไทยเป็นหลัก ต้นตอต้องการสร้างกระแส ลดความกดดันจากสถานการณ์เลวร้ายรอบด้าน แต่ข่าวปล่อยกลับเชยและไม่แนบเนียนเอาเสียเลย ตัวอย่างเอากระทรวงมหาดไทยมาแลกกับกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งมีความเป็นไปได้ต่ำมาก เป็นที่รับรู้กันในหมู่นักคณิตศาสตร์การเมือง มหาดไทยได้ชื่อว่าเป็นกระทรวงเกรดเอมาตลอด รองจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพราะภารกิจกว้างขวาง ควบคุมผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีผลต่อการเลือกตั้งทุกระดับ จะให้มาแลกกับกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งจัดว่าเป็นกระทรวงเกรด B หรือเกรด C ด้วยซ้ำ จึงไม่อยู่ในสายตาของพรรคการเมือง นักการเมือง เหตุผลรองรับที่เอากระทรวงมหาดไทยมาแลกกับศึกษาธิการ น่าจะมาจากการเทียบเคียงงบประมาณที่ได้รับการจัดสรร ศึกษาธิการ 355,108 ล้านบาท เป็นอันดับ 2 รองจากกระทรวงการคลัง วงเงิน 397,856 ล้านบาท ส่วนกระทรวงมหาดไทย วงเงิน 301,265 ล้านบาท แต่งบประมาณกระทรวงศึกษาธิการที่ว่ามากนั้น เป็นงบปกติ หมวดเงินเดือน เงินตอบแทนเสียมากกว่า 80% งบลงทุนพัฒนา 15% เศษ ความเป็นไปได้ยากประการที่ 2 ของข่าวปล่อยก็คือ ทั้งกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงศึกษาธิการ อยู่ในโควต้าการดูแลรับผิดชอบของพรรคภูมิใจไทยอยู่แล้ว ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องเอามาแลกกัน สรุปเจตนาการปล่อยข่าวก็คือ ความต้องการเอากระทรวงมหาดไทยคืน เลยโยนหินถามทาง อย่างท่าทีของพรรคภูมิใจไทยจะเป็นอย่างไร แต่แทนที่จะเอากระทรวงอื่นๆที่น่าสนใจมากกว่า กลับเอากระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งภูมิใจไทยครอบครองอยู่แล้วมาแลก ใครจะยอม ที่น่าดีใจสำหรับกระทรวงศึกษาธิการเที่ยวนี้ถูกมองเห็นความสำคัญจากเกรด BC ขึ้นแท่นเป็นเกรด A ยกระดับเอาไปเทียบชั้นกับกระทรวงมหาดไทย จริงๆก็ควรจะเป็นเกรด A มาตั้งนมนานแล้ว เพราะเป็นกระทรวงสำคัญ สร้างทุนทางปัญญา พัฒนาทุนมนุษย์ แต่กลับไม่อยู่ในสายตาของนักการเมืองและพรรคการเมืองทั้งหลายแหล่ เพราะงบที่จะให้งาบมีน้อยเกินไป ในที่สุดข่าวปล่อยนี้ก็ถูกปฏิเสธอย่างเป็นทางการ จากนางสาวแนนบุญธิดา สมชัย สส.อุบลราชธานี โฆษกพรรคภูมิใจไทยว่า นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ยังไม่ได้รับแจ้งจากนายกว่าจะมีการปรับครม.และไม่มีแกนนำพรรคเพื่อไทยประสานไปที่หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ดังนั้นข่าวเกี่ยวกับการปรับครม.ทั้งหมดที่ออกมาและเกี่ยวพันกับพรรคภูมิใจไทย จึงไม่เป็นความจริง พรรคภูมิใจไทยไม่เคยเสนอเงื่อนไขใดๆเกี่ยวกับการปรับครม.ให้นายกหรือพรรคเพื่อไทย แต่ทันทีที่กลับจากต่างประเทศนายอนุทินย้ำหนักแน่นยืนยันว่า ยังไม่มีการพูดคุยใดๆเรื่องการปรับครม.หากมีการถามมายังพรรคภูมิใจไทยไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไร เพราะได้คุยในเบื้องต้นภายในพรรคแล้วว่ารัฐมนตรีทุกคนยังทำงานได้อย่างเต็มที่ กระทรวงที่กำกับดูแลในส่วนของพรรคภูมิใจไทยก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร ยิ่งเป็นการยืนยันชัดเจนว่าข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ล้วนเป็นรายการปล่อยข่าวของนักการเมืองเขี้ยวลากดินพรรคไหนเดากันเอง กล่าวสำหรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ แม้เจ้าตัวจะไม่แสดงอาการวิตกหวั่นไหวไม่มีปัญหาอะไรทำนองนั้นก็ตาม ไม่น่าจะเปลี่ยนตัวเร็วเกินไป เพราะนอกจากทำให้เกิดภาวะชะงักงานทั้งนโยบายและงานแล้ว คนใหม่ต้องเริ่มตั้งต้นกันใหม่อีก ประวัติศาสตร์กำลังซ้ำรอย กระทรวงศึกษาธิการยังคงเป็นกระทรวงที่เปลี่ยนรัฐมนตรีบ่อยที่สุด ความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจึงเป็นปัญหาหลักของการพัฒนาการศึกษามาตลอด เพราะขาดความต่อเนื่องทางนโยบาย การศึกษาไทยถึงตกต่ำย่ำแย่ เพราะเหตุนี้ด้วยประการหนึ่ง แทนที่จะเป็นกระทรวงหลักทุกพรรคเลือกก่อน คงเป็นกระทรวงเผื่อเลือกต่อไป สภาพที่ผ่านมายังคงเป็นอยู่เช่นเดิมไม่เปลี่ยนแปลง พรรคและนักการเมืองไม่ให้ความสำคัญกับการศึกษาอย่างแท้จริง รัฐมนตรีล่าสุดออกตัวนโยบาย เรียนดีมีความสุข ลดภาระครู ลดภาระนักเรียน ลดภาระผู้ปกครอง ตรงปกแค่ไหนนั่นเรื่องหนึ่ง กับประกาศยกระดับคุณภาพการศึกษา ผลคะแนนทดสอบปีซ่ารอบใหม่ต้องเพิ่มขึ้น ถ้าไม่เพิ่มจะพิจารณาตัวเอง ฉะนั้นอย่าเพิ่งเปลี่ยนตัว จะได้พิสูจน์คำสัญญาที่ให้ไว้ และผลของการพัฒนากระบวนการทดสอบปีซ่าให้คะแนนเพิ่มว่าได้ผลอย่างไร คะแนนเพิ่มขึ้นรัฐมนตรีได้อยู่ต่อ ไหนๆพร้อมจะไปอยู่แล้ว ก็ให้อยู่ไปอีกสักพัก เพื่อพิสูจน์ผลงานและนโยบายยกระดับคุณภาพการศึกษาที่ทำมาว่าเดินถูกทางหรือไม่ แล้วค่อยลุ้นกันต่อว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนใหม่จะเป็นใคร พรรคไหน เมื่อการเจรจาต่อรองแลกเปลี่ยนผลประโยชน์รอบใหม่ลงตัว ส่วนคุณภาพการศึกษาก็คงเป็นแค่วาทกรรมต่อไป
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ